เรื่องเล่า อาถรรพ์ วันนี้เสนอตอน ผีพาย วังสวนดุสิต เรื่องเล่าอาถรรพ์คืนนี้ ยังมีเรื่องเล่าผีอยู่เรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นในรั้วในวังสมัยรัชกาลที่ 5 ครั้งที่พระองค์ท่านย้ายเข้ามาประทับที่พระราชวังดุสิต ในสมัยของพระองค์ท่าน พระราชวังดุสิตปลูกสร้างเสร็จใหม่ๆว่ากันว่ามีความสวยงามราวกับเมืองสวรรค์ ภายในบริเวณพระราชวังอบอวลไปด้วยหมู่ไม้ ดอกไม้ ผลไม้ มีร่มเงาอึมครึมไปทั่วทั้งบริเวณวัง ผลหมากรากไม้ ใน พระราชวังแห่งนี้ออกดอกออกผลทั้งเล็กทั้งใหญ่ ห้อยระยะเต็มไปหมด มีทั้งฝรั่งทับทิม มะม่วงกระท้อนและอื่นๆอีกมากมาย เมื่อผลไม้มีมากมายเช่นนี้ ก็ย่อมเป็นที่ต้องการของพวกชาววังมือดีทั้งหลายทั้งที่ เป็นของที่อยู่ในเขตพระราชฐานก็ตาม ผลไม้หลายๆต้นยังถูกสอยเอาไปรับประทานเป็นจำนวนมากมากจนผิดสังเกต แถมผลไม้หลายๆลูกยังพบร่องรอยของฟันแทะ ไว้เป็นหลักฐานอีกด้วยครั้งนั้นเรื่องขโมยผลไม้ ในวังกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถึงขนาดพระองค์ท่านต้องเสด็จมาทอดพระเนตรด้วยตัวพระองค์เอง และทรงตรัสว่าไม่น่าจะใช่ รอยฟันของกระรอกและกระแต น่าจะเป็นรอยฟันของคนที่มาแทะเสียมากกว่า ดังนั้น จึงเห็นว่าต้องหาตัวหัวขโมยมาลงโทษให้จงได้ จึงได้มีการตั้งรางวัลในการจับขโมยเป็นเงิน2 ตำลึงในสมัยนั้น และนับจากนั้นเป็นต้นมา พอตกกลางคืน เหล่าบรรดาข้าราชบริพารนางกำนันมหาดเล็ก ก็ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกัน เพราะต้องคอยมาดักซุ่มจับขโมย เพื่อหวังเงินรางวัล ในการซุ่มจับก็จะแบ่งกันเป็นกลุ่มๆหลายคืนผ่านไปก็ยังไม่มีใครท้อเพราะต่างก็อยากจะรู้ว่าใคร เป็นหัวขโมยผู้นั้น แต่ในยามค่ำคืน ดึกๆเช่นนั้นทั่วทั้งวังก็เงียบเย็น และวังเวงทำให้พวกที่มาดักจับขโมยก็รู้สึกหวาดหวั่นอยู่เหมือนกันเพราะที่ว่าวังแห่งนี้ลำลึกกันมานาน ว่า มักจะมีผีเด็กที่ไว้ผมจุกออกมาวิ่งเล่นในยามกลางคืนอยู่บ่อยๆใครดวงดีก็จะได้เห็น การดักจับขโมยก็ยังคงดำเนินต่อไปทุกคืน อย่างน่าประหลาดใจที่ ผลไม้ยังคงหายเช่นเดิมแถมบางลูกที่ห่อกระดาษเอาไว้อย่างดีก็ยังถูกเด็ดไปจนได้ จนกระทั่งคืนหนึ่งเล่ากันว่าเป็นคืนเดือนมืดทั่วทั้งพระราชวังเงียบสงัดแต่พวกชาววังก็ยังคงซุ่มล่าหัวขโมยอยู่เช่นเดิม ชาววังกลุ่มหนึ่งมาแอบซุ่มอยู่ใกล้กับต้นฝรั่ง ซึ่งกำลังออกผลเต็มต้นใกล้จะสุกเก็บกินได้แล้วและต้นนี้เองเป็นต้นเดียวกับที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่5ทรงทอดพระเนตรพบร่องรอยแทะทิ้งเอาไว้และคืนนั้น พอดึกสงัดก็ปรากฏเสียงประหลาดพอมีเงาดำๆวิ่งผ่านไปทางต้นฝรั่งทำให้ชาววังผู้ล่าหัวขโมยใจเต้นระทึกคาดว่าจะต้องเป็นหัวขโมย ที่หวังมาดักจับเป็นแน่แท้ จึงพากันแอบซุ่มมองทันใดก็เห็นเจ้าของร่างนั้น ปีนขึ้นไปบนต้นฝรั่ง นั่งกัดกินฝรั่งเคี้ยวกินอย่างหิวกระหาย พวกล่าหัวขโมยพากันดีใจ และกรูเข้าไปล้อมต้นฝรั่งต้นนั้นเพื่อหวังว่าจะได้ดูหน้าไอ้หัวขโมยให้ชัดๆสักทีต่างคนก็ต่างพากันร้องเรียกขู่ ให้ไอ้หัวขโมย ลงมาจากต้นฝรั่ง ส่วนเจ้านั่นก็ยังไม่ยอมลงมาเรียกร้องกันอยู่นานจนในที่สุดเงาดำบนต้น ก็กระโดดลงมาตุ๊บ ข้าหลวงชายหญิงพากันตะครุบแต่ก็จับไม่ได้เพราะตัวเจ้าหัวขโมยนั้นมันลื่นและเป็นเมือกแถมยังว่องไว ปราดเปรียวผิดมนุษย์มนาธรรมดาทั่วไป หัวขโมยพอหลุดออกมาได้แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเจ้าหัวขโมยรายนี้กระโดดพรวดลงไปในสระอโนดาต ภายในพระมหาราชวัง และจมหายไป ไม่ขึ้นมาอีกเลย และงานนี้ ทำให้เหล่าข้าราชบริพารทั้งหลายที่ดักซุ่มมาอยู่หลายวันต่างก็สงสัย ในสิ่งที่เกิดขึ้น และที่สำคัญก็คือ งานนี้ ทุกคน อดเงินรางวัล2 ตำลึง ที่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ได้ตั้งรางวัลเอาไว้เพราะไม่มีใคร สามารถจับขโมยที่ไวดุจประหลอดคนนี้ได้เลย และนอกจากจะจับไม่ได้แล้วแม้แต่หน้า ก็ยังไม่มีใครเห็น แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่ทุกคนสัมผัสได้ก็คือกลิ่นตัวที่สาบรุนแรงคล้ายกลิ่นคนตายและยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่หัวขโมยกระโดดหายไปในน้ำแล้ว ทุกคนจึงได้สติว่า ถูกผีหลอก แล้วก็พากันวิ่งร้องดังลั่นขวัญกระเจิง เป็นอันว่านอกจากผีเด็กหัวจุก จะเฮี้ยนแล้ว ภายในพระมหาราชวังแห่งนี้ ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีพาย ให้โจษจันกันด้วยอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องเล่าทั้งหมดนี้จริงเท็จประการใดไม่อาจทราบได้ ขอบคุณแหล่งที่มา หนังสือพิมพ์รักดารา หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆจาก เรื่องเล่าอาถรรพ์